เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันดีกว่านะคะว่าเราต่อเสร็จแล้วเป็นยังไง สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minsowonderland อีกแล้ว วันนี้มาอีกลุคใหม่นะคะ ก็คือลุคผมสั้น แล้วช่องเราก็ยังไม่หายไปไหนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปเลย พอเราอยู่บ้านทุกวันใช่ไหมมันก็จะมีเศษอาหารเยอะแยะมากมาย เราอยากจะใช้เศษอาหารพวกนั้นนะให้เป็นประโยชน์ เราก็เลยไปสั่งอันนึงมา มันเป็นเหมือนแบบถังที่หมักปุ๋ยอินทรีย์ขึ้นมาเองทุกคน ซึ่งเราก็ไปหาซื้อมาใน lazada มันเป็นถังแบบถังธรรมดาเลยเว้ย ถ้าสมมติว่าเวลาเรากินอาหารหรืออะไรเงี้ย เวลาที่เราเทไปมันก็จะแยกระหว่างเศษอาหารกับน้ำใช่ไหม แยกโดยเฉพาะเลย แล้วก็เอาเศษอาหารนั้นอะไปทำให้มันเกิดประโยชน์จะได้ไม่ต้องแบบทิ้ง แล้วก็ทำให้โลกร้อนอะไรอย่างนี้นะทุกคน ไปดูกันดีกว่า นี่นะคะก็เป็น ถังนะคะที่เราได้ทำการสั่งมานะคะ เปิดเข้ามาเมื่อกี้เราทำการแกะเรียบร้อยแล้ว เพราะตอนแรกคิดว่ากะจะไม่ถ่ายนะทุกคน อันนี้ก็คือเปิดมามันก็จะมีแบบนี้เลยทุกคน ให้มาเป็นแบบ อย่างดีเลยอะ ทั้งถุงมือทั้งไขควง ดีมาก เรามาลองต่อกันเลยดีกว่านะทุกคน คือเอาจริงๆคือไม่ได้คิดเลยว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ แล้วนี่ดูดิ คือแบบใหญ่อย่างกับโลกกัปตันอเมริกา คือแบบ ว้าวมาก เราจะแกะไปทีละชิ้นส่วนนะคะ คือไหนๆแกะไปใช่ไหม แล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่าอะไรให้ฟังดีกว่า อย่างที่เล่าให้ฟังตอนต้นนะคะ ก็คือพอเราแบบกินข้าวไปอย่างเงี้ย แล้วอยู่บ้านนานๆ เศษเอาหงเศษอาหารคือมันเยอะมาก เราก็หาข้อมูลเว้ย ทำความเข้าใจกับมันว่า เอ้ย จริงๆเราจะต้องทำยังไงให้พวกเศษอาหารพวกนั้นมันเกิดประโยชน์ได้มากที่สุดใช่ไหม เราก็เลยไปเจอคลิปคลิปหนึ่งนะคะ แต่จำชื่อช่องไม่ได้แล้ว เพราะว่าเราเล่น TikTok ถ่ายไปแล้วคือมันขึ้นมานะ มันเล่าให้ฟังว่าแบบทำไมเราถึงต้องควรแยกขยะ เราอ่ะก็เคยรู้สึกว่าการทิ้งขยะเราก็สงสารพี่ๆที่เขาแบบเก็บขยะ คือบางคนอ่ะจะไม่ได้แยกใช่ไหม ขยะเปียกขยะแห้งหรืออะไรเงี้ย แล้วปรากฏว่าพอเราทิ้งรวมๆกันอ่ะ มันจะเยอะมากทุกคน ทุกอย่างอ่ะเขาก็ต้องมาแยกเองใช่ไหม อย่างบ้านเราเองอ่ะ เราจะเป็นคนแยกถังขยะเปียกแห้ง แล้วก็กระป๋องแยกไปเลย ซึ่งเราก็จะมีถังอีกถังนึงนะ เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูตอนต่ออันนี้เสร็จดีกว่าว่าจริงเรามีกระบวนการยังไงก่อนที่เราจะมา เอาเศษอาหารพวกนั้นมาใส่ในถังหมักปุ๋ยนะทุกคน พอเราทำเองเราก็สบายใจเว้ย อย่างน้อยเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้งานเขาอย่างเงี้ยลดลงมั้ง ถ้าใครที่แบบสามารถทำพวกนี้ได้เอง เราว่ามันก็โอเคนะ เพราะว่ามันน่าจะทำง่ายแหละ เอาถังอะไรมาก็ได้สักอย่างนึง แล้วก็เจาะรูเงี้ยเพื่อให้มันสามารถหมุนได้นะทุกคน มันก็จะทำให้เราหมักได้ง่ายขึ้น เราจะมาต่อกันเลยดีกว่า มันอาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะ จริงๆก็ยากอยู่เหมือนกันนะ เราว่ามันค่อนข้างเยอะเว้ย เราก็เลยรู้สึกว่าขอตัวไปต่อก่อนแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวมาให้ทุกคนดูตอนเสร็จเลยดีกว่าว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันดีกว่านะคะว่าเราต่อเสร็จแล้วเป็นยังไง ทาดา คือเอาจริงๆทุกคนมันค่อนข้างใหญ่มาก ตอนแรกกล่องที่มาส่งไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้ อันนี้มันเปิดได้แบบนี้ เออ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาหมักให้ทุกคนดูว่ากระบวนการหมักมันเป็นยังไง ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเขาหมักใช่ไหม หลักๆเลยก็จะมีเศษอาหารของเราเองที่เราแยกเศษอาหารทิ้งไว้แล้ว แยกกับน้ำนะทุกคน ก็คือแค่เศษอาหารเฉยๆเลย จากนั้นก็เป็นดินแล้วก็ใบไม้เอามาใส่ จากนั้นก็หมุน แล้วสำหรับใครนะคะที่อยากจะลองทำแบบนี้บ้างนะ ทักเข้ามาได้ถามเข้ามาได้ว่า เอ้ยพี่ซื้อจากร้านไหน เดี๋ยวแปะลิงก์ให้เพราะว่าอันเนี้ยเราซื้อเองนะเขาไม่ได้จ่าย แต่ว่าถ้ามีคนเห็นก็คือลูกค้าเข้าได้นะคะช่วงนี้ ฝากไว้สำหรับทุกคนนะคะที่อยากลองมาทำอะไรแบบนี้ ใครที่แบบว่าชอบปลูกต้นไม้เอยหรือว่าอะไรก็ตามแต่พวกนี้ไม่ต้องซื้อปุ๋ย เพราะว่าเราทำได้เองที่บ้านแบบนี้นั่นเอง เราลืมแนะนำไปนิดนึง ก็คืออันนี้นั่นเองเราหาซื้อได้ในแอปช้อปปิ้งออนไลน์เหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับเราเราเรียกว่าอันนี้เป็นขยะทั่วไปเป็นช่องทั่วไปเลย พวกทิชชู่พวกอะไรแบบนี้เวลาที่เรากวาดพื้นบ้านเราก็จะทิ้งฝั่งนี้นะคะ ส่วนฝั่งนี้เลยก็จะเป็นขยะเปียกพวกเศษอาหารทั่วไป แต่ว่าเรามีถังแยกแล้วเพราะเราว่าอันนี้มันไม่พอ ส่วนอันนี้เป็นช่องเป็นกระป๋องอะไรต่างๆนานาเพราะว่ามันจะง่ายต่อการเอาไปรีไซเคิลนะทุกคนแล้วส่วนอันนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นถังที่แยกสำหรับขยะเปียกโดยเฉพาะเลย อันนี้เวลาที่เรากินข้าวเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็เปิดมาเราก็ใส่เข้าไปมันจะแยกระหว่างเศษอาหารกับน้ำนะทุกคนน้ำมันจะอยู่ข้างล่าง และเศษอาหารจะอยู่ข้างบน จากนั้นเราเอาเศษอาหารตรงนี้แหละมาใส่อันนี้นั่นเอง วันนี้ไปแล้วดีกว่าแล้วก็คลิปหน้านะคะ เราจะมาทำอะไรหรือมีเกร็ดความรู้อะไรมากมายนะคะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันครั้งหน้าไปแล้วบ๊ายบาย